ผมสวัสดีครับพอกันอีกเทื่อนึงแล้วครับนะมื้อนี้มาสายวัดอีกแล้วครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัด บ้านปราสาทเยินเหนือนะครับ เป็นวัดของหลวงปู่มุมนะครับหลวงปู่มุม แล้วก็เป็นวัดที่ คือว่าไงว่าชาวศรีสะเกษให้ความเคารพนับถือหลวงปู่มุมมากนะ เพิ่นก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์เดี๋ยวเมืองพาเมืองบริเวณรอบๆดีกว่านะครับ ผม ว่าพัฒนาขึ้นไปแต่ใดปานใดไผที่บ่เคยมานะครับ ผม ไปครับไปพาไปเมืองกัน ที่เห็นนี่ก็คือเป็นอุโบสถนะครับแต่เป็นพระอารามหลวงเขาจะเรียกพระอุโบสถนะ ตัวนี้เป็นอุโบสถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆว่า เหมือนสาเป็นมณฑปนะให้หลวงปู่มุมนะครับ มณฑปหลวงปู่มุมนะครับ ก็คือเป็นเหมือน ไอ้เขาเรียกว่าเป็นคือไอ้ เหมือนพระธาตุพนมนะครับตัวพุทธ นี่วัดปราสาทเยอะเหนือบริเวณปรับพื้นที่เพิ่นนะครับ ตัวนี้ นะครับใต้ร่มพระบารมีนะครับเพิ่นเฮ็ด เมืองงามครับผมนะ ก็คือเชิญชวนอยากให้พ่อแม่พี่น้องไปมานะครับ มาก็คือ บอกง่ายๆว่า มาชมบารมีนะครับหลวงพ่อมุมเพิ่นนะครับ ตัวนี้เพิ่นปรับ ถือว่าผมบ่ได้มาประมาณ5 ปี 6 ปี ถือว่าปรับภูมิทัศน์หลายๆเติบนะครับ นะตอนนี้ใต้ร่มพระบารมีนะครับ ตามรอย อย่างนั้นนี่ ตามรอยพระบาทนะพระบาทยาตราศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้ เป็น ในหลวงรัชกาลที่9นะครับบอกง่ายๆนะครับเพิ่น ขอมานะครับ ก็คือเพิ่นได้มาถวาย ผ้าพระกฐินนะครับ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2514 นะครับนี่ เพิ่นก็เลยได้สร้างตัวนี้ให้สร้าง ก็คือว่าแต่ขออนุญาตสร้างเมื่อได้สร้างง่ายๆครับนะต้องขออนุญาตเพิ่นสร้างเลยครับตัวนี้ นะ นี่ตัวนี้นี่บริเวณ ถือว่าพัฒนาไปหลายเติบนะครับ ผมเมืองแล้วผม ถึงนะครับถึงหลาย นะ ถึงหลายนะครับเลย นะตรงนี้เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่มุมนะครับ เดี๋ยวที่มาคุยกับเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิคุยจะไหนนำ นะน่าคุยกับนักเทศบาล ว่าคุยนำโอ้งามเฮีย มีไฟมีหยังมี ต่อมีไฟ นะครับผม วันนี้วางในหลวงพระเสด็จมานี่ ไงเรานี่เป็นยังหน่อยหรอได้เขาวะ
ช่วงในหลวง
เออในหลวงรอเก่าเสด็จมา
โอ้ยผมเกิดตั้งแต่93พุ่น
93น่ะก็แปลว่าในหลวงมา
2493หลวงพศ
พศ
14ครับ
14กับกระท่านเล่า
โอ้ยก็ท่านเลยเนาะ
บัดนี้ได้มารับเสด็จน้ำเพิ่นบ่
มาอยู่แล้ว
บ่โอ้ ว่าบอกคนชิงลูกเลย <laughs> แปลว่าท่านในหลวงเนาะ เจ้าท่านบ่จะบ่ได้มาหรือคนได้คนบ้านนี้อยู่เจ้า
คนบ้านนี้คือกันน่ะแต่
เจ้าของ ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนทันอยู่
บ่ท่านของเรียนโอ้
ท่านอยู่
ตัวนี้ซื้อหยังครับตัว
โน่น
โนด
โนด
โนดโนดตัวนี้ซื้อหยังครับพ่อหยัง
เหมือนพ่อเตียน
พ่อเตียนโอ้นี่แหละ แปลว่าตั้งแต่เรามากับ หลวงพ่อมุมอยู่
โอ้ยสมัยก่อนน่ะ มันทุกอำเภอคือมากางเต็นท์สมัยก่อนนั้น เป็นแบบ เฮ็ดเต็นท์ยกแบบ เสา ไม้ไผ่น่ะนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอาการเผาปก
อืมอืม
สมัยนั้นมันบ่มีเต็นท์คือสมัยนี้เนาะ
อืม แมนแมน
ครับ แต่ในหลวงมากับฝนตกพอดีเลยเราก็ย่างน้ำฝนนั่นดี
อืม
ก็ทุกอำเภอเนาะ
อืมอืม
แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอนางเป็นซุ้มกองไฟของมันนั่นแหละแต่ว่าทุกอำเภอ
อืมทุกอำเภออืม
ครับ
เจ้าของ
โอ้ยสมัยนั้นคือว่าประวัติศาสตร์ขนาดไหนบ่แม่นของเล่นไหน
แมนแมนแมน
เจ้าของ
ในหลวงมานี่ฝนก็ตก
ได้ขี่รถถังแถวข้างนอกก็มันเด็กหน่อยเนาะ
อ่าโอ้
ไปขี่รถถังก็
โอ้ตอนนี้ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่
ครับ ยัง
แล้วจะเกิด
แต่ว่า
บ่ใหญ่ดอกมัน
14เนาะเรามา 14
พ. ศ. 14
14นี่ก็ยังเป็นหนุ่มทีนี้ <laughs> ตอนนี้อายุกี่ปีก็ตอนนี้
ตอนนี้74แล้ว
74โอ้
ตอนนั้นก็ประมาณอายุ21 22นั่นแหละ
โอ้ยกำลังแว่งกำลังไหวกำลังเฮ็ดงานซอยเขาได้ดีๆแล้วนี่
ครับครับ ครับ
เออเขาใส่เฮ็ดงานยัง
ช่วงนั้นประมาณ 21
ยกยังได้สบายแล้วนี่ นึกว่า
ช่วงในหลวงเสด็จมานั่น
ส่วนเทศมา
ครับ
เป็นไดหูข่าวว่ามาดีใจแฮงบ่ตอนนั้น
โอ้ก็ดีใจเลยเนาะ
บ่โอ้ ไทบ้านปราสาทเยอะบ่ไปตะเหลือเสือบ่บ่เออ
บ่เหลือเสือว่าอยู่วัดอยู่ในเมืองบ่อึดบ่อยาก
อืม
ยังเสด็จมาบ้านนอก
โอ้ยเพิ่นเป็นมีบุญต่อกันดิ
คือว่าเกจิอาจารย์เราคือที่มีบุญบารมีกับเราบ่จักสมัยก่อนเนาะ
แม่นแม่นคิดอาจสิแม่นซั่นล่ะอืม
อาจสิแม่นคือว่าเรา
อืม
โอ้แม่นน่ะเนาะเราทอดจิตจีกันรถรุด
<laughs>
กักของเราเฮ้ยหลวงปู่ยอมรับ
มันบ่น่าเชื่อไดเสด็จ้มา
เอ ย
แม่น
ปราสาทนี่
ยอดเลย
บ่ได้
วัดยิงอีวัดพระตูสมัยก่อน นั้นเสด็จเข้าเมืองเสด็จออกมาบ้านนอก
แม่น บ่แม่น
แต่ก่อนน่ะเหยียบหญ้านี่บ่เป็นรอยนะหลวงปู่เหยียบหญ้า
บ่
ง่าย
บ่เป็นรอยเลยรอยเท้าเดี๋ยวบ่มีเลย
บัดว่างูแล้วงูเขียว
อืม โอ้
เหมือน
แต่ก็
ขนาดนอนบึงก็บ่มีห้อย
โอ้โห
อีหลีเด้
เก่งของข้าเจ้าเฮ้ย
แต่ก่อน
แต่ปีนี้ ผมจองกฐินไว้แล้ว
แต่ว่าแต่เมื่อยแต่ก็ภูมิใจเนาะ
ครับ
แต่ก็บ่เป็นหยังก็
เมื่อยแต่ก็ภูมิ
ก็คือลูกหลานเขาเนาะ
อืม
แมน
เขาก็ต้องเฮ็ด ต่อไป
อืม
เขาจองไว้แล้วเขาก็ต้องเฮ็ด
แต่ว่าใจบ้านเฮาเมื่อยคือกันเด้บ่แม่น
เมื่อยเข้าใจว่าเมื่อยเข้าใจเมื่อย
เห็นเจ้าเห็นนายนี่เมื่อยเด้
เมื่ อจะมีกำลังใจ
<laughs> แม่นแม่นแม่น บอกว่าเพิ่นตั้งแต่ลูกตั้งแต่พุ่นบ่ตั้งแต่เพิ่นมาหาหลวงปู่พุ่นนะว่าหลวงปู่
ครับ แมน
เออ แต่ก่อนคนก็มาหาแต่หลวงปู่แหล้วเห็นว่าเนาะ
เจ้าฟ้าชายเขามาเด้
อืม
มาเมื่อแล้วลูกสาวลูกหลานชายเขา
ว่า มาบวชที่ละ
อืม
กฐินส่วนพระองค์เนาะเขาเจ้าเสร็จ
อืม
เจ้าฟ้าชายกับเจ้าตอนหลวงปู่แกมัน
มาตอนกฐินนั่นกฐินต้นของ
กฐินต้นนะเนาะพ่อใหญ่เนาะกฐินต้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกับพระราชินีสององค์พระองค์นั่นแหละ
อืม
รัชกาลที่10นะมา
ก็คือนี่ละรูปเพิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้
บวช
ไว้
โอ้ย
บ่ง่ายแล้ว
ไปขออยู่จังหวัดอำเภอ
แม่น
บ่ได้ อันนี้สจไปเอามา
กัน บ่แม่นคันว่า
ไปเดินลึก ได้มาเสย
พระบาทสมเด็จ
เออเขาเสด็จมาดินี่
คัน บ่ได้เสด็จมาพี่นี่เขาบ่ยอมเด็ดขาด
เออ
แมนแมนแมน
ถือว่า แผ่นดินแห่งนี้เราเป็นคนเหยียบแล้ว
เออ
เฮ็ดได้
แมนแมนแมน
กันจังซั่นโอ้ยเขาสิยอมให้เฮ็ดบ่
บ่ได้ดอก
อืม
บ่แม่นไปเฮ็ดได้ง่ายๆเด้อ
แมนครับแมนนะเป็น
โอ้ย
ขอสักรอเก้ารอ
ความภูมิใจของหมู่บ้านแล้ว
ครับ
เก้าเขาบ่ให้ได้รอเก้าเออรอหาเด้อรอหาเด้อ
อืม อืม
ขอสักรอ
รอหาอยู่ไผบึ้ง
อืม
ยังบ่ได้ รัชกาลที่เก้า พอรัชกาลที่เก้านี่เขาเสด็จมานี่ดิ
อืม
ไปขอเขาให้เลยแล้ว
ก็เป็นตะอยู่กว่าเก่า
ครับ
เออ ยังวะ
ซื้อหลายมาขยายมามันหลายคน
แม่น กัยังแต่ข้อตัวบ่ทันได้ถมแค่นั้นเลยคือทำเก่า
ครับ เพิ่นสิ
ครับ
ถมบางทำคนเพิ่นว่าสิถมกับบ่ทันได้ถม
เฮ็ดถมในน้ำถมบ้าน อยู่
ครับ สถานที่มันเหมาะเจาะพอดีเลยว่าการท่องเที่ยว
อืม
ตกแต่งให้ดีๆนี่ก็
มื้อนั้นจักคนมาใดเพิ่นมายืนอยู่นี่โอ้ยวิวงามแฮงถ่ายรูปเพิ่นว่า
โอ้ยแต่
สวัสดีค่ะ
มาแต่ละชุดแต่ละชุดก็บางทีก็ รถ ทัวร์รถ
นี่ดอก
เก่าเอาไปเฮ็ด
ผมอยากให้ชมอยู่กับผมเอาไว้บ้านนะ
บ่ถึงกับชมบ่มีบ่แค่นั้นเองนะถามว่ามีมันบ่
ก็มีอยู่รุ่นเก่าๆอยู่หน่อยหนึง
อ๋อ แล้วก็หน่วยหนึง พร้อมหลวงปู่อยู่พุ่นแล้วรุ่นพุ่น จังมีแต่คนอยากได้
โอ้ยนี่เขามาหาอยู่คู่มือยังบ่อยากให้เลย
เออ เท่าใดเขาก็สู้ผู้เขามัก
แม่นอยู่
แม่น
เออหายาก
แต่ก็บ่อยากขายเลยบ่ของดี
อืมอืม อืม เอาเก็บไว้ดีแหละครับ
มันก็มีหน่อยเนาะมัน
แมน
มันบ่มีหลายแล้วนะ
อืม
มันคือเหลือมันเหลือหน่อยแล้วครับ
แมน ยังวะ
เห็นบ่อันนี้โตวิโก้โตคันสีดำนั่นเขาเชื่อมาถามว่า รุ่นสองรุ่นหนึ่งรุ่นสองไปหาเอาอยู่ไสครับตอนนี้ต้องถามหาผู้เฒ่า
เออต้องหาผู้เฒ่า
ครับ
<laughs> ถ้าหาผู้ใหม่บ่
หาผู้ใบก็มีแต่รุ่นใบรุ่นเก่าแดนน้อยหนึงก็มีเขาก็มีอยู่แต่เขาบ่ปล่อย
คิด อืม จะได้ของแท้ก็ต้องมาเอาในบ้านนี่ล่ะ
ครับมันต้องแสวงหาแต่สิได้
ถ้าขายอยู่ เออ ยังวะ
มันต้องเป็นน้ำคนได <laughs> กันคนบ่ ยอมคนก็บ่ได้ได
แม่นอืม
เป็นโชคของแต่ละบุคคล
เป็นโชคของเขาเจ้า
อืม
แม่นอยู่
บางทีถึงจังหวะมันก็ได้ที่บ่มีจังหวะมันก็คือว่า
เออได้
อืม
แหละเนาะ
ก็ได้ไปแล้วเพิ่นว่าเอ้ย พอใจแล้วเศร้าแล้ว เนาะ
สาม
อืม
อายุแล้ว93
93 ปี
ครับ70กว่าพรรษาได้รับบวชตั้งแต่น้อย70 กว่าพรรษา
อืม ยังวะ
เราธุดงค์ไป กับ
ประเทศเนาะ
เทศเนาะ
นอก
บางเที่ยงบ่ว่าแต่ลาวเขมร
ไปหมด
มาเลเซีย อินเดีย
อืม
ผมก็ยอมว่า มาตอนเช้านี่
ไปจังไดย่างมาจังได
มาฮอดเช้านี่มาฮอดวัดแล้ว
บ่มีข้าวกินเลย
เอ้า
<laughs> ถอดจิตโอ้เก่งของเขาเจ้าเฮ้ย
เราธุดงค์อยู่ประมาณสัก
เออ อ่ะยอบ
10 กว่าปีมาเรา15 ปีนี่มั้ง
อืม
ถ้าบวชแล้วก็
ไปธุดงค์
จากนี้หน่อยบวชพระก็ไปเลย
ครับ
ครับธุดงค์อย่างเดียว
ก็ขึ้นเขาไปหา อันนี้ สมเด็จนี่พระเจ้าอยู่หัวเขาไปได้ยังไง <laughs> ตาดูว่า
แต่ บ่นึกว่าเราสิมาได้
อืม
เรา10 20เกือบ10 กว่าปีบ่ไทบ้านเพิ่นว่า
ตายทิมแล้วพุ่นน่ะ
ตายทิ่มแล้วเพิ่นว่า
อืม
ก็ธุดงค์ขึ้นเขานี่บ่เหลือ
บ่เหลือ
สร้างเสือกินแล้วเพิ่นว่า
โอ้สมัยตะกี้สร้างเสือนี่สุดยอดแล้วเนาะ
ครับแล้วป่าเนาะสมัยก่อนมันเป็น
แม่นปลากับปลาอีหลี
ยางอย่างเดียว เราขนาด เด็ด ยอดไม้นี่เสกกินแทนเขาได้เด้ บ่ก็ถือว่าซ้ำก็ว่าซ้ำพระพุทธเจ้าเนาะ
อืม
เราเหลือแต่กระดูกเรายังบ่
บ่เป็นหยังเนาะ
ตาย บ่กินข้าวก็บ่เป็นหยังเราก็เสกหยังกินไปก็
อืม
คิดว่าเราตอนเรามานั่นโว้ยแห่กันจนว่า
อืม
มีพ่อแม่บ่ให้ฟังเลยสมัยก่อนนั่นเด้อ
อืม
ว่าแต่ พี่น้องคนอยู่ในบ้านเองเนาะ ว่าแต่ตายแล้วมันว่าไปธุดงค์หลายปีแล้วก็บ่มาจักเทื่อ
อืม ยังว่า
เก่งของพระเจ้าเฮ้ย โอ้ยอมรับว่าเก่งแฮงเลย
นั่นละอยากให้เว้าพื้นหลวงปู่นั่นแหละว่าเป็นจังไดสมัยตะกี้เรา
โอ้
ครั้งเราดีคือว่าไปธุดงค์ที่ส่วนมากก็มีแต่อ่านในหนังสือที่คนเขาแต่งจากอันนี้ก็เลย
ครับ คือว่าเราปฏิบัติธรรมนี่
ถ้ามาฟังจากเว้านี่มันก็ภูมิใจได้ว่าได้ฟังจากของเองอะนะ
คือเราสัจจะของเราแล้ว
เออ
ไปนี่ กินข้าวบ่ได้กินข้าวบ้านสมัยก่อนมันบ่มีง่ายๆเด้อในป่าเนาะ
ไปอย่างเดียว
แม่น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 
มีแต่ยางเอาได้บ่วิ่งรถได้
คือกินอีหยังวะ
บ่หายากแล้วเนาะ
สมัยก่อน ยางอย่าง
ปลา
ไปจังไดบ่ย่างจัง
เดียว
ปลา
ไดฮอดประเทศนั้นประเทศนี้
ปลากับปลาอีหลีแหละเนาะ
เออ
ปลาอีหลีแหละ
ไปลีเหรอ
แต่
แต่ปลาย่างสมัยตะกี้คือสิบ่ฮ้อน
ทงไร่ทงนาแต่เฮาก็ยังเป็นป่าอยู่เลยสมัยก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นบาอยู่ได้
อืม
ก่อน
สุดยอดของเรารอดมาได้ก็ถือว่า
โอ้ โหรอหน้าไม่โอ้โมจิเหาะอะไรลงว่างนะผมไม่ได้
อืม
งึดก็ว่างึดครับเลยเฮ้ยก็ สุดยอดเลย
ไปบ้านใดก็บ่ได้ขี่รถคือเดี๋ยวนี้มันยางอย่างเดียวได้
ย่างเอาซะ
แม่น
อย่าง
ไป
คนสำนึกยางบ่ทันเขาเจ้าดอก
อืม
คือว่าก้าวคนละก้าวเนี่ยบ่ทันดอก
อืม ยังว่า
อะของแกโอ้
เราพ้นมาหาเราสมัยตะกี้มาหาเราเรื่องอิหยัง
โอ้ยแต่ก่อนบ่
โอ้ย บ่ฮู้ผมบ่ฮู้
หาเราให้หยังสะเดาะเคราะห์หรือหยังพวกเรา
สะเดาะเคราะห์พวกสะเดาะเคราะห์พวก
สะดอยังได้หมดล่ะ
มีหยังตำราหยังเบิดล่ะ
มาเบิ่งตำราผูกเฮือนผูกซ่านนี่มึงใด
ห
อ
มดื
ม
ได้หมดล่ะ
เราสิฮู้วันนั้นเป็นบวกวันนั้นเป็น ตอไม้ใหญ่วันนี้ยังเราสิบอกให้ฮู้เลยอ่ะ
อืม
ยกเฮือนบ่นี่
ยกเฮือนเสานั่นเป็นอันนี้
บ่พออยู่กับเพิ่นบ่ให้ยก
อยู่บ่ม่วนนี่เสานั่น มันเป็นโพงเป็นหยังเรา
เออ
สิเป็น ถือเป๊ะเลยไปเจาะเบิ่งก็เห็นอีหลี
อืม อืม
แล้วคือสิแนมเฮ็ดจังไดวะยังเงิดคือกัน
โอ้แล้ว
เก่งบ่เก่งก็โอ้เก่ง
ก็สำเร็จของแท้ของเราแล้วแล้วเก่ง
สมเด็จพระอรหันต์เนาะ
ก็
ฉันเจ้าอยู่บ่ม่วนนี่มาเบิ่งกับเราเนี่ยโอ้ยเจ้าตอไม้อยู่ทางใต้เฮือนน่ะมีตอไม้ใหญ่เด้อสมัยก่อนน่ะมัน
แม่
เขาบ่ให้อยู่อีกว่ะ
อืม
จังซั่นแหละเพิ่นว่า
ไปขุดเบิ่งเด้อนับจากเสานี่ไปฮอดเสานั้นมันจักเม็ด
อืม
เราสิขุดเราสิบอกให้เลยไปขุด
อืม
แม่นี่ลีเลย
อืม
คือไม้สมัยก่อนมันไผ่มันใหม่แล้วก็มัน
แม่น
หากไงมันยังอยู่เนาะ
แม่น สมัยซุมื้อก็ แต่เฮือนชั้นเดียวก็มีแต่แก่เอาหั่นติ
แต่ แต่ว่า เรื่อง เบิ่งมองปลูกเฮือนปลูกซ่านเบิ่งเฮือนเป็นนั่นเป็นนี่นี่สมัยก่อนโอ้ แกงของเราดิ มาทุกสารทิศเลยบ่แม่นว่าของเล่นๆ
อืม บ่
โอ้ย
เลย
ว่าแล้ว
แต่ก่อนน่ะมาโอ้เต็มวัดเลย แน่นน่ะแต่ก่อนน่ะ มันอยู่เลย
จนว่าเขามีขาย ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนสมัยเรายังอยู่นั่น
อืม
ก่อนมันมาหลายอีหลีเด้
ขายก๋วยเตี๋ยวก็พอได้ขายแล้วบ่มีหม้องกินเนาะ
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวยังเฮ็ดขนมมาขาย
<laughs> ก็ได้ขาย
ก็ได้ขาย
แต่ก่อนถ้วยเจ้าถ้วยละบาทถ้วยละ5 บาทแต่ก่อน
ถ้วยละบาทถ้วยละ 3 บาท
โอ้ยถ้วยละบาท 3 บาท2 บาท
โอ้โอ้ โอ้
สมัยก่อนนั่น
สมัยก่อน
แต่คนมาหลายอีหลีบ่แม่นว่าของเล่นเด้ แต่จังหวัดยัง
ว่าอะไรดีเลย
ของเล่นจังได๋เนาะพ่อใหญ่
มารถ น้ำ
โด่งดังเราก็บ่โด่งดังแต่ว่าดังไป
โอ้ดังทั่ว
ทางวิทยาศาสตร์เราที่มองเห็นคือว่า
ผู้เฒ่าดูเบิดบ่ดังซำนี้ล่ะ
ปลูกเฮือนปลูกซ่านหรือ มองเฮือนอยู่บ่ม่วนบ่ซื่นนี่
อืม
เราสิบอกเลยว่าเฮือนเสาเจ้ามันมี12เสานี่เสาตัวนั้นเด้อบ่ดี
อืมอืม
ไปเจาะเบิ่งกันบ่เชื่อ ก็ไปเจาะเบิ่งต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วบอกเลยเลยมันเป็นโพรงมันบ่ดีคือ
อืม
มันเป็นโพรงข้างในนะ แล้ว เสาใหม่เนาะสมัยก่อนมันเป็นเสาใหม่
เออ
ก่อนที่น้อยๆยังเต็ม
บางทีก็มนเราไป ตะปูไปตอก คัน มางบ่ได้คือมีแต่ไปตอกอย่าง
อืมไม่เอาไปตอกไปสักอืม
เราไปตอกให้
ให้เขาลงกระทาคือว่าอะไร
<laughs>
ดอก
เออ
คันเป็นโพงนี่เราสิว่ามันมีผีมีหยังสิงอยู่หั่น
อืม
มันเป็นของที่เขาพึ่งพาอาศัยอยู่หั่นมีเจ้าของเขาอยู่ คันไม้เป็นโพงใดเราสิบอก
อืม
แล้วไม้ทั้งต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยเนาะเวลาถากมาเนี่ยฮู้บ่มันโพงอยู่ทางในก็ฮู้
แม่นแม่นแม่น โอ้
การศิลา
หลวงปู่ศิลานี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มุม
แม่นหมด
หลวงปู่เสง
หลวงปู่เสียงหลวงปู่ใบ
หลวงปู่ใบ
ใบบ้านครูเจน
ปู่สีแจ
สมัยก่อนก็หลวงปู่บ้านพระอ่างหลวงปู่เพ่ง
หลวงปู่เพ่ง มีแต่ลูกศิษย์เรา
มีลูกศิษย์เรามาเฮียนอยู่กับเราหมดล่ะ อาจารย์ศิลาล่ะ คืออาจารย์เสียงก็ แต่ว่าตัวนี้เราก็เฮียนยังไม่ได้แล้ว
หลวงปู่ศิลาบ้านโพนประหลัดนะเนาะ
ครับ
ก็เห็นว่าแต่แถว
เบียวง
โพนประหลัดเพิ่นก็ยังนับถือเราอยู่
อาจารย์วงเราก็บ่ ปานนั้น
เอ๊ะเพิ่นโพนประหลัดเพิ่นเอาไว้เนาะ เอาไว้ดูเผา
เผาคือกัน
บ่เผากันเนาะ
ครับ อาจารย์ใบอาจารย์เพ่งก็เผาหมด
เผาหมดนะ
ศิษย์เราเผาหมดต้น
บ่ได้เอาไปพระองค์
บ่ได้เอาไว้
ครับ
ประเพณีเฮาเนาะ
ครับ
เบียวงแกรถส้นแต่รถบุกแต่คนนี่ <laughs> ยางเสืออยู่ลูกศิษย์เขา
บ่
ก็คือ
วัดบ้านไหน
ฮะ ตายแล้วอ่ะ
บ่
ป้าวงเราก็อยู่เป็นศิษย์ของเราอยู่นี่
อืม
แต่สมัยเด็กเราไปอยู่บ้านตะเหมา
อืม
ช่วงนั้นตะเหมาว่ามีพระอยู่ก็เลยบ้านตะเหมามานิมนต์ไปอยู่วัดตะเหมา ตอนหลวงปู่มรณะเราก็มาอยู่พี่แล้ว
อืม
ตาวง
อืมอืม
เราก็ศิษย์อยู่แต่เราคนบ่ ทะเยอทะยานไปได้ดอกคน
อืม เดี๋ยว ขอบคุณหลายๆที่ให้ข้อมูล
โอเคโอเค
ครับผมครับผมครับครับขอบคุณหลายๆ
ครับ ไว้มาแต่ละมือนี่
นี่ขออนุญาตเอาลงโซเชียลได้นี่
โอ้อย่าไปลง
แน่คืออย่าไปลง บ่ให้คนหูให้คนหูบารมีเราเป็นหยัง ข้าสั่งเอาแต่เสียงเนาะ
ครับ
บ่เอาหน้าคนหรือเอาหน้าคนหรือบ่เอาเสียงถามก่อน ผมถามก่อนนี่
เอาแต่เสียงก็ได้ฮะ
ก็ มันสิคืออยู่บ่ก็ว่าก็
คือได้ฟังแต่เสียงแต่ว่าบ่เห็นหน้าคน ที่เว้าถึงประวัติหลวงปู่
ครับ
แต่ว่าถ้าเห็นหน้าคนก็ได้หรือบ่ให้เห็นหน้าคนก็บอกผมคงสิได้ฮู้ไง บ่ให้เห็นหน้าคนแม่นบ่
ครับ
เออบ่ให้เห็นหน้าคนเออผมก็สิเอาแต่
เอาแต่เสียง
เอาแต่เสียงขึ้นเสียงที่คุยกันนี่เอาขึ้น
ครับ
เออแค่นั้นดอก ว่าขอบ
เห็นหน้ายันมัน
มันเป็นจังได
เดี๋ยวสิว่ามันโซเชียลมัน ไปแห้งหลายก็ที่มันเจาะถามแต่ตาเตียนตาเตียนอยู่กันยุ่งอีก
เอาก็ถามแล้วเนาะผู้ฮู้เนาะก็นี่ก็ถามผู้เก่าผู้แก่แล้วเนาะถามไปเนาะใครถามเด็กน้อยเท่านี้มันก็บ่ฮู้เรื่องแน่
บ่ฮู้ดอก
เออถามเด็กน้อยก็บ่ฮู้เรื่อง ก็ต้อง
ทำนี่มันก็
ก็ได้ถามว่าช่วงเราอยู่ช่วงในหลวงเสด็จอยู่บ่จังผมยังถามอยู่เออ ฮู้ข้อมูลพอข่าวเด้อ
ก็อยู่โอ้ยสมัยนั้นอายุ ประมาณ21 ปี21 22 ปี
เออนั่นแหละ ครับ นั่นละที่ได้ฮู้เนี่ยถ้าสั่งก็จะเอาแต่เสียงขึ้น
เอาเสียงขึ้นเอาหยังก็บ่ว่าดอกเอาแล้วแต่
เนี่ย
นาย
เอารูปขึ้นได้บ่ นี่ผมถ่ายคลิปวิดีโอตลอดเลยนี่ ถ่ายคลิปวิดีโอข้าหมอตลอดเลยนี่ ทำผมมาสัมภาษณ์สำนักข่าวนั่นแหละมาสัมภาษณ์นั่นแหละ
ครับครับ
ก็ลงไปเยอะ
เออลงไปให้เขาฮู้นั่นละเขาสิได้อันนี้
หลวงปู่
เออวัดหลวงปู่ ลงไปเฮาเว้าถึงบารมีหลวงปู่เฮาบ่ได้เว้าเรื่องเสียหายเด้เฮาเว้ามีแต่เรื่องดีเท่านั้นเด้นี่
ก็ดีแล้วเนาะ
เออให้เว้าให้หลวงปู่ครับ
โอเคโอเคลงก็ลงไป
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ